มีกล้องวงจรปิดด้วย
เอาเรื่องเลย
ช่างแม่งนะ ไอ้แพ้พี่ไอ้แพ้กล้องวงจรปิดช่วยกันนะพี่ดูกล้องวงจรปิดด้วยกล้องวงจรปิด
เสียงดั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 งตบเลย
เร็วให้รีบมาเอาเลยอะ
รีบมันมีเยอะแยะมากมายงานไก่กองอ่ะ
สัตว์เดียวผมปะดูแหนมไม่ว่าคุณจะอ้วนเต้แค่เราถ้าไม่มีอะไรทำให้ดูไป อยู่กับรายการแปะเมนูร้อยกับผมนะกับเมนูสปาเกตตี้เบคอนยูนิคอร์นมีสี่ขาเฮ้มีปีกว่ายูนิคอร์นนะพี่
มี
มีเขาด้วยอะ
มี
มีควยไหม
ไม่มีปีกอ่ะ
ไม่มีปีกมันแล้วแต่เพศนะเพราะเพศหญิงเพศชายมีควยมีกิ่มนะโอเคครับผมนะอยู่กับสปาเกตตี้ก็คือราคาผมบอกเกินว่าทำไมถึงต้องเกินทำไมราคาถึงต้องเกินด้วยผมบอกเลยว่าที่เราซื้อมาเนี่ยผมนะมันจะมีแบบต่อครับผมทำสปาเกตตี้ต่อเราสามารถเก็บไว้ทำรอบ2ใน EP ต่อไปได้นะจะมีสปาเกตตี้ทั้งสองเมนูของผมนะอยู่ในนี้ก็เป็นสปาเกตตี้เบคอนยูนิคอร์นมีสี่ขาครับผมนะโอเคเราจะมาเริ่มกันก่อนเลยก่อนขั้นแรกมาฉีกก่อนนะครับผมฉีกแบบ Bayriffer ถุงเล่ สนุกไอ้สัสสนุก เอาใส่เกลือด้วยนะฮะ
อันนี้ไม่รู้กูมั่วกูใส่ไปงั้นอ่ะ
เอาใส่มั่ว
ใช่
ถ้ามันอร่อยเราจะบอกผู้ชมให้ใส่นะฮะแต่หากว่าไม่อร่อยเราจะบอกว่าไม่ต้องใส่ก็ได้
มึงจะไม่รู้สึกเลยว่ามันเกี่ยวข้องกับว่าใส่หรือไม่ใส่อ่ะ
อ๋อ
น้ำมัน
น้ำมันนี่คือใช้อะไรก็ได้
กระหมอก น้ำมันกระหมอก
น้ำมันกระเหมาะ
ถ้ามีน้ำมันกระหมอก
มะกอกมะกอกน้ำมันมะกอกใส่กระเหมาะที่หน้าเนี่ย
ถ้ามีน้ำมันกระหมอกก็ใช้กระหมอกได้
อ๋อ
ถ้าไม่มีก็ต้องมีอ่ะ
ถ้ามีน้ำมันอย่างอื่นนะครับ
มึงบังกูหมดแล้ว
ถ้ามีน้ำมันอย่างอื่นนะ
ฮะ
ถ้ามีน้ำมันพืชอะใส่ได้ปะ
ใส่ไป
ผมอันนี้ก็เป็นเบคอนนะผมนะเบคอนที่ได้มาจากโลตัสก่อนหน้านี้ครับผมบอกเลยว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณรัฐพงศ์ครับ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ครับราคา 4-5 บาทนะถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ ตัวนี้อยู่ที่59 บาทครับผมนะอันนี้59 บาท
59 หน้ามึง57
57อ่ะอยู่ที่ประมาณ57 บาทครับผมนะ57 บาทก็คือเราจะแบ่งมา2 EP ครับผมนี้ที่อย่างที่เราบอกไว้ตอนแรก นะ แล้วทีนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าขึ้นช่าย
ผักขึ้นช่าย นี่อันนี้ผักขึ้นช่ายครับผมใช้ก็ประมาณ5 บาทแค่นี้
เขาเรียกว่าต้นหอม
ไอ้สัสมันก็ไม่รู้ อันนี้ก็คือใช้เรียกว่าต้นหอมนะผมนะใช้ประมาณ5 บาทเท่านั้นนะมึงซื้อบาทเดียวก็ได้นะขอมาหัวเดียวก็ได้นะอันเดียว นะไม่ต้องใช้เยอะครับผมนะใช้นี้ก็ได้แต่ถ้าบางคนชอบกินก็ใช้ อันนี้ก็กระเทียมเหลือๆที่บ้านนะผมอย่าไปนับมันแล้วกันอันเนี้ยไม่ต้องนับแล้วมันเหลือที่บ้านนะมันเหลือจากเมนูก่อนหน้านี้แล้วก็สิ่งที่ต้องใช้ก็คือมีดครับผมเวลามันไส้ตากล้องก็เอาไว้ฟันคอมันโอเค เริ่มนะครับ ผมหลังจากที่เราหั่นต้นหอมแล้วก็ทุบกระเทียมไปแล้วนะเราก็ทำการมาหั่น ชาวล็อกคอนครับผมนะ ตากล้องแก้ให้เลยชาวล็อกคอน
คืออะไรอ่ะ
เบคอน <laughs> ว่าโดนพี่เบด่าแน่เลยคลิปหน้าพี่เบจะด่ากูว่าพี่
ว่าจะต่อสอบถามที่อยู่บ้านมึง
ไป แล้วก็มาหากูมาเซอร์ไพรส์กูใช่ไหม
ใช่เอาระเบิดมาปาใส่บ้านมึงอะ
<laughs> เขาจะโหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ ต่อไปทำการทำอะไรฮะ
เท เอาน้ำออกเท
เอาน้ำออกแต่คือต้องใช้กระชอนซีน่าในการรับมึงยังไม่ล้างกระชอนซีน่าเลยเหี้ยฝุ่นเต็มเลย
มันสุกแล้ว ไม่มีมัน
ไม่มีเหี้ยอะไรอุ้ยโดนตีนกูเปียเหี้ย
โอ้ยอยู่ดีๆดิ โอ้ยยศ
อุ้ยเหี้ยหนักไอ้เหี้ยหนักไอ้สัสเอ้ยแม่งข้อมือกูดังกึ๊บเลยเหี้ยก็
เกือบบินแล้ว
ลงท่อไปอย่างงามไส้เลยครับผู้ชมอะ โอเคไหม ได้แล้ว
ประเด็ดมัน
ไว้ไหนดีอะพี่ร้อนเนี่ย
ประเด็ดมัน เดี๋ยวกันโอ้ย
โอ้
น้ำมันกระหมอกลงไปหน่อย
น้ำมันมะกอกครับ
เพื่อให้มันไม่ติดกัน
มันเป็นน้ำมันอะไรพี่เนี่ย
กระหมอก
เหรอ น้ำมันกระหมอกจริง
น้ำมันมะกอกไง
อ๋อมันมะกอกแล้วแดกได้เลยมันมะกอก
กูใส่เยอะๆเนี่ย กูกลัวมันติดกันอ่ะ
โอเคนะฮะ แล้วก็ทำการมนุษย์เข้าไปฮะ โอเค
ให้มันไม่ติดกันเฉยๆอ่ะไม่มีอะไรหรอก
คน เข้าไปไม่ใช่มนุษย์มันไม่แก้ให้กูเลยอ่ะ ปล่อยกูทิ้งล้างเลยจ้ะ ผมหลังจากที่เราแบบว่าได้ทำการต้ม เรื่องของเส้นสปาเกตตี้ไปที่เรียบร้อยแล้วครับเราจะใส่น้ำมันเบอร์เชอรี่ครับผมเข้าไปน้ำมันกระหมอกเข้าไป ลองหลิงเหมาซุงกาแบะ ต่อไปก็เอาเบคอนใส่เข้าไปนะ จะบอกก่อนว่า ต้องไม่ลืมที่จะโอเย่ ต้องไม่ลืมที่จะล้างมือค่ะ ผมต่อไประหว่างที่เราแบบว่าได้ทอดถึงเรื่องของเบคอน จนประมาณนี้แล้วครับผมนะดูว่าให้มันแบบว่าเหลืองๆหน่อยๆแต่คือตอนมันก็ไม่เหลืองนะครับผมนะตามความรู้สึกของเราครับผมนะเราก็ใส่นี้ไปหมดเลยนะผมนะ เรารีบปรุงนะฮะอันนี้คือน้ำตาลครับผมนะใส่เข้าไปประมาณนี้ฮะ แล้วก็เรื่องของน้ำมันหอยครับ ใส่เข้าไปฮะ เยอะเลยพี่ พอยัง
พอแล้ว
พอแล้ว แล้วก็น้ำมันนี้ครับผมนะเขาเรียกว่าอะไรซอสปรุงรสฝาเขียว
มาอะไรซอสปรุงรส
พอยังพี่ พอยัง
พอแล้ว
พอแล้ว
เค็มปีมากกว่า
เค็มแล้ว โอเคแล้วก็ทำการผัดนะ เฮ้ยมันติดกระทะไอ้ก้อน
อย่าทำแรงมากเกินไปเส้นเละหมด ใส่ซอสฝาเขียวซะเยอะเลย
เอาเดี๋ยวผมต่อไปก็ทำการเอาต้นหอมที่เราหั่นไว้ใส่เลยนะ โอเคนะฮะเอากูไม่กินออกไว้อย่างนี้ กูไม่แดก
เร็ววี่ติดหมดแล้วมึงอย่าโยนอย่างนั้นดิ
กูไม่กินอ่ะ
โยนทิ้งไหมอ่ะโวยเลยวะ
มึงกินใช่ไหมล่ะ โอเค เป็นสปาเกตตี้ เบคอน ยูนิคอร์นมีสี่ขาผัดชาอร่อยจังนะ หมวกกูไปไหนหมวก
ทิ้งไปละ
ทิ้งหมวกก็เหรอ
เออขยำทิ้งด้วย
หมวกพระเจ้ากูไอ้หมวกใส่แล้วทำอาหารเก่งขึ้นเอ้ ฮะโอเคครับผมหลังจากที่เราทอดสปาเกตตี้เสร็จแล้วครับผมนะ
ทอดบ้าเลย
เขาเรียกว่าอะไร
ผัด
พริก นี่ก็ผัดครับผมสปาเกตตี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการตักครับผมมาใส่ชามให้เรียบร้อย ใส่จานให้ใส่ชาม ประมาณนี้ เอาแค่นี้พอใส่จานเดียวก็มีแค่นี้นะมันจะไปเยอะส่วนนี้ก็นี่อันนี้ก็ไว้จานอื่นแค่นั้น
ทำดีๆทำดีๆ
จบครับผม แล้วก็ลอง จับแดกดูว่าเป็นไง
อย่างนี้เลยเหรอกินอย่างนี้เลยเหรอ
มีเยอะ
ไปช้อนไปให้แม่ไป
เอาให้แม่กินอ่ะ
เออ
เอาก่อนว่า ผมทำได้คุณก็ทำได้กับรายการแปะเมนูร้อยครับผม
กินไปดิอิ่มไปดิ3 วัน
ดูมั่งเลี่ยนจริงครับแดกบ่อยก็อิ่ม
เออ มันกินได้แค่ทีเดียวนั่นแหละ
ถ้าถึงจานสองเป็นไงครับ
จานสองจะไม่ได้แล้ว
แดกไม่ได้อิ่มครับผมนะ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับผมนะแปะเมนูร้อยกับเมนูสปาเกตตี้เบคอนยูนิคอร์นมีสี่ขาปลาตังก้าปลาตังกี้ปลาตังก้าปลาตังกี้ไม่มีอ่ะ เราทำการไปให้คุณอุ้มต้นบุญทานกันครับว่า เขาจะบอกว่ายังไงครับผมเขาเป็นคนพูดความจริงอยู่แล้วครับผมป่ะ ผมต้นบุญมาแล้ว
อะไรคะเนี่ยไหนหน้าอะไรซ่องมาซ่อง
นี่ครับนี่ฟังครับ กินเลยฮะถือเลยนะ
นี่คืออะไรเนี่ย
นี่คือสปาเกตตี
โอ้ยหน้าตาไม่น่าทานเลยไม่ทำดีๆ
้ ฟังครับผมนะเมนูนี้ชื่อว่าแปะเมนูร้อยสปาเกตตี้เบคอนยูนิคอร์นมีสี่ขาลองพูดสิ
ยูนิคอร์นมีสี่ขา
สปาเกตตี้เบคอนยูนิคอร์นมีสี่ขาพูด
สปาเกตตี้ยูนิคอร์น
สปาเกตตี้เบคอน
อ๋อสปาเกตตี้เบคอนยูนิคอร์น
มีสี่ขา
มีสี่ขา
เยี่ยมทำดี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 
เดี๋ยวลองชิมนะคะ
ลองให้ครับคุณดูบุญชิมดู
ใส่ต้นหอมมาไหมเหม็น
ก็กินเถอะมันเป็นแบบใส่เพื่อให้สวยงาม
อร่อย
เป็นไงล่ะ เบคอนชิมเบคอนชิมเบคอน
มีมะนาวไหมมะนาว
ทำไมครับ
มันแกมปีอะ
ฝากผลงานนะครับคุณอุ๋มบุญครับ
เค็มว่ะ
ฝากผลงานให้แป๊ะหน่อยครับ
ก็ รบกวนฝากผลงานของแป๊ะดูดแหนมนะ ช่อง ดูดแหนมดูดแหนมเอ้ยอะไรแป๊ะดูดแหนมรีเทิร์น กับดูดแหนมไปเรื่อย นะสองช่องนี้ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะโอเคบ๊ายบาย
ถ้าใคร dislike ไหม
dislike เหรอถ้าใคร dislike ก็ห้องตาย
พ่อตายทุกคลิปเลยนะแม่
ห้องตายทุกคลิป
สวัสดีเลิกใช่ไหมพูดเลิกดังๆ
เลิก ไป
กูตกใจหมดเลยเลิกแล้วกูตกใจ
ต่อ
เป็นไงบ้างอร่อยนะ
เพิ่ม
แต่ก็ชอบแต่ก็ชอบ ไปเราแล้วไปกล้อง
ขอน้ำตาลหน่อย
พี่ไปกินกันเถอะ